โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม The battle cats กับด่านนี้มีชื่อว่า ตายตั้งแต่เริ่มนะ โอเค เหลือ24 นาที ด่านนี้จะเอาไว้ปลดล็อกเจ้าแมวอะไรอะแมวเคอร์ลิง ผมไม่รู้หรอกว่าหน้าตาเป็นยังไงแต่ต้องลองไปเล่นดู โอเคครับ ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันเป็นตัวอะไร <laughs> อ่ะ มา ซอมบี้เหรอ เฮ้ย ผมมีน้องน้ำแข็งอยู่ซอมบี้อะแต่จะให้ดีน่าจะต้องไปจัดเซตก่อน ลองไหมลองแพ้ดูไหมอ่ะ ลองแพ้ดูแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยออกไปได้ด้วยเรียบร้อยครับ มาได้ลองแพ้จริงๆละโอเค โอเค ขอลองหน่อยสิ ไปว่ายน้ำไป ถ้าว่ายน้ำตายนี่ก็รู้กันอยู่นะว่าสู้กันไม่ได้แน่นอนอ่ะ ขอลองก่อน ขอลองก่อนว่ายน้ำเออ ไหนดูซิอ้อมันค่อนข้างตีช้าเนาะโอ้ยแล้วก็ไม่ได้ตีแรงเท่าไหร่นะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไปซุ่มยิงไป เอ้ยถ้าเซตนี้ผมชนะได้ก็น่าจะโอเคนะ มีตัวตบซอมบี้ด้วยตัวเดียว <laughs> น้องน้ำแข็งไหวไหมเนี่ย โอเค ค่อนข้างแรง โดนว่ายน้ำสองทีตาย ไม่ค่อนข้างอะแรงสุดๆเลยเนี่ย โอเคครับ โอเค โอเค ไปต่อมันไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆ โอ้โห แล้วมีเทพด้วย เทพมาขวางทางอีก เอาเคนแคนไปหาตังก่อนเร็ว อ่ะ เดี๋ยวจะดูซิว่าน้องซุ่มยิงผมจะโดนยิงไหม ไปครับ ไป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 ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยโดนเทพเล่นแล้ว ไปรับเท้าก่อนเร็ว โอเคน้องมาแข่งไปเลยแล้วกันนะเมื่อกี้ล้างสุดยอดด้วย ไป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 เฮ้ยเฮ้ยใกล้ไปแล้ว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  ผมไม่มีตัวตบเทพด้วยดิ เดี๋ยวต้องไปเอาราเมงมาช่วยหน่อยละระยะนี้โดนนะเนี่ย ยิงมันยิงมันยิงมันซุ่มยิงยิงมันเฮ้ยไม่โดนโอเคนึกว่าจะยิงโดนแต่ระยะนี้น่าจะโดนแล้วแหละ ไปว่ายน้ำไปเออคือสู้เทไม่ได้ น้องน้ำแข็งสู้เทไม่ได้เหยียบมันสวยงาม โอเคเออแต่น้องน้ำแข็งรับ damage จากบอสได้อยู่แต่สู้เทไม่ได้ โอเคครับได้อยู่ได้อยู่อ้อยโดนกระเด็นเลย ไหวไหมเนี่ยไหวอยู่แหละแคสลี่ไปอีกหนึ่งแล้วกันนะ จะได้ล้าง slow มันด้วย โอเคซอมบี้เต็มเลยครับจังหวะนี้ ไหวไหมเนี่ยไหวไหมนี่ไหวไหมนี่แคลรี่เผามันเผาไม่โดนเผาไม่โดนโอ้โหเรียบร้อยครับแคลรี่กระเด็นค่อนข้างแย่เอาการเผามันไม่ได้อ่ะเผาไม่ถึงอ่ะยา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 เรียบร้อยครับข้างหลังมีซอมบี้เข้ามาตัวหนึ่งเรียบร้อยโซล่าผมไปละ อือหือ ลูกน้องมันก็แรงอยู่เนี่ยน้องน้ำแข็งไปเพิ่ม อ่ะถ้าเคลียร์ลูกน้องมันไม่ได้ก็อย่าหวังไปฆ่าบอสเลย โอเคครับ แคลรี่เผาหน่อย เออ เผาไม่โดน ขอเผาไม่แน่นหน่อยขอเผาไม่แม่นหน่อย เผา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 สวยงามครับจังหวะนี้โดนเผาละ โอเค บึ้มแคลรี่ผมแตก เรียบร้อย โดน damage ไปเยอะอยู่แคลรี่เนี่ย ไม่ไหวแฮะ อ่ะเพื่อไหวลองก่อนรอก่อน อือหือคนกันผมหายหมดเลยแฮะ โอเค ผมยิงไป ไม่ไหว ไม่ไหวดูจากสภาพแล้วไม่น่าไหว น้องน้ำแข็ง เออโดนจนได้ คือ อ่ะ เหยียบมันเหยียบมันกำจัดเทพก่อนตอนนี้ ถ้ากำจัดเทพไม่ได้น้องน้ำแข็งจะซวย อย่าพึ่งชาร์จอย่าพึ่งชาร์จไอ้น้อง โอเคครับน้องน้ำแข็งผมโดน เทพเอาไปกินละ <laughs> บอสไม่ได้แตะเทพเอาไปกินแทนละ เอ้ยถ้าไหวก็คุ้มค่าอยู่เนี่ย บึ้มมันสวยโอเค ช็อกโกแลต น้องมาแข่งไป มา ประมาณนี้แหละ แล้วผมไม่มีตัวตบซอมบี้ด้วยนอกจากน้องน้ำแข็งเนี่ย เออ จะบอกแคลรี่ก็ไม่ได้ไอ้แคลรี่มันแค่ เอาไงดีอะติดพิษ ติดพิษคำสาปดิติดคำสาปทุกตัวดิเออ โอเคกระเด็นอีกรอบหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามันจะตายตอนไหนเนี่ยดิ โอเคแคลรี่ไป เผาหน่อย เผาหน่อย เผาหน่อยเฮ้ยบ้านบ้านบ้านเฮ้ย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 อย่ามากัดบ้านอ้อยน้องน้ำแข็งช่วยก่อนเร็ว เออ เออไม่ถึงบ้านแล้วอะ โอ้ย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  เหยียบมันน้องน้ำแข็ง ถ้ามันตายก็โอเคนะแต่ ดูจากสภาพแล้วมันไม่น่าตาย เนี่ยดิ น้องน้ำแข็งเหยียบก่อนอีกทีนึง สวยครับน้องน้ำแข็งโอเคน้องน้ำแข็งผมยังไม่ตายแต่น่าจะไม่รอดเรียบร้อยครับ แล้วก็บ้านผมน่าจะตามไปอีกในไม่ช้า <laughs> เรียบร้อยโอเคแคลรี่ แคลรี่แคลรี่แคลรี่ช่วยหน่อย อ่ะ เมื่อกี้60,000เหลือประมาณนี้ รอบนี้มันจะแตกเลย ถ้าแคลรี่เผาก่อน เผา เรียบร้อยครับเรียบร้อย มาเดี๋ยวผมไปจัดเซตแป๊บหนึ่งอ๋ออีก 17% เหลือไว้ทำไมเนี่ย โอเคครับมาใหม่นะ มารอบนี้เอาเจ้าจี้กงกับราเมงมา แล้วก็เอาโลจิสตัสกับเดียโบมา น่าจะไหวอยู่ต่อซอมบี้ผมเต็มที่อะตอนเนี้ย เข้ามาใกล้ๆสิ เมื่อกี้อยู่ไกลเกินไม่ถนัดว่ะ ถนัดเล่นใกล้ๆว่ะ เมื่อกี้เหลือแค่ 17% เอง เกือบชนะอยู่นะแต่แย่จริงๆ ไปโลจิสตัสไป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  ไปแม่บ้านไปเดียโบไป มา ตัวตบซอมบี้ผมเต็มที่อะตอนเนี้ย โอ้โห แคนแคนไป เอ้ยแคนแคนอะไรแคลรี่ดิ เออ เผามันเผามันเผามันสวยงามครับ ไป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  โดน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 รอบนี้จะเต็มครับ รอบนี้จะเต็ม บอสก็จะเต็มผมเหมือนกัน เรียบร้อยกระเด็นครับกระเด็น ยัดเต็มที่ครับ เดียโบผมก็อึดอยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ โอเค โดดไหม เออ ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้โลจิตัสผมหลบ damage ได้นะ สุดยอด ไป น้องน้ำแข็งจะมาอีกหนึ่งละ โอ้โห หายเยี่ยมเลย ไป น้องน้ำแข็งมา ไปครับ ไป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  ลุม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 เราเล่นลุมเราเล่นลุม โอเค เรียบร้อยครับ โอ้ มันก็ไม่ได้ยากนี่นะ บ้าเอ้ย เออ เรียบร้อยครับ เคลียร์ละ เจ้าบ้าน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  มาดูซิว่าจะได้แมวไหม ได้ไหม ได้ไหม ขอให้ได้ ขอให้ได้ เรียบร้อยครับ บิ๊กซี โอเค ไม่ได้แมวครับ สงสัยต้องมาอีกรอบหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวผมไปต่อด่านวิตามินเลยได้กันนะ วิตามิน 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 เมื่อกี้มันปลดล็อกมาอยู่ อยู่ไหนนะ ตายตั้งแต่เริ่ม นะ เจอละ ตายตั้งแต่เริ่ม อีก14นาที มา ต่ออีกรอบหนึ่งครับ มาเลย รอบนี้ยังไม่ได้ก็คงต้องเปิดอะไรอะ สมบัติ เออ ใช่ เปิดสมบัติ มาเลยมา เดินมาไวๆเลยน้อง ขออีกรอบหนึ่ง จบ เลิกกัน แค่นี้ โอเค เข้ามาอีก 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 มันเป็นตัวอะไรอ่ะ มันเป็นตุ๊กตาใช่ไหม มันเป็นตุ๊กตาซอมบี้ใช่ไหม <laughs> ตัวเบลเลอร์เลย ซอมบี้บอสหรือเปล่านะ ไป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  ดีนะตอน เก็บด่านเนื้อเรื่องมันไม่มีตัวบ้านนี้มา ถ้ามีตัวบ้านนี้ก็ แปลกๆ ไม่น่าไหว โอเคครับ เข้าไป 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 แคลรี่ไป ไปครับ แคนแคนไป เออ แคลรี่เผาไม่โดนนะ อ่ะ รอบที่แล้วดีนะ ดีตรงที่ว่าผมสามารถฆ่ามันได้อะ แต่ถ้ารอบนี้ฆ่ามันไม่ได้ก็ซวย มันจะเกิดใหม่ดิ โอเค โรจิตัสผมตายไปละ ได้อยู่ได้อยู่โอเค ยัดมันไปเราจะตัดเพิ่ม โอเคครับซอมบี้มันมาเพิ่มละ เดี๋ยวโบผมก็ไปละ จัดมัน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  น้องน้ำแข็งมาเพิ่มหน่อยเร็วน้องน้ำแข็งมาเพิ่มหน่อยเร็ว โอเคน้องน้ำแข็งมาอีกหนึ่ง น่าจะเล่นง่ายขึ้นครับ โอ้โหแล้วปืนใหญ่เองก็ยิงมาตอนที่โลจิสตัสทำ damage ทำไมเนี่ย เรียบร้อยโลจิสตัสผมเอ้ยหลบ damage ได้สวยงามเรียบร้อยจบเหมือนกันรอบนี้ก็จบครับไปเคลียร์ต่อเคลียร์ต่อ <laughs> ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่นา ไปจบครับไปจบบ้านไปจบบ้านจบบ้าน ไป ไปอย่ามาขวางสิเจ้าพวกเทพนี่เทพก็เทพเถอะไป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 เคลียร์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 แคนไปแคนอีกแล้วโอ้ carry ดิ ไปครับไปไปไปจบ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 เรียบร้อยรอบนี้น่าจะได้นะขอให้ได้ ผมพี่เกียจมาเคลียร์ใหม่ดิ เรียบร้อยไหม ได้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 โอเคครับเรียบร้อยครับได้แมวมาแล้วเดี๋ยวไปอัปเกรดตัวมันเลยแล้วกันนะ แล้วก็อีก30กว่าป่องแมวครับไปอัปเกรดแมวดีกว่า โอเคครับนี่คือหน้าตาของแมวเคอร์ลิงนะหน้าตาประมาณนี้ ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอะแต่มันเป็น แข่งกีฬาที่มันอยู่บนน้ำแข็งเอ้ยไม่ใช่น้ำแข็งดิอ๋อหัวสมองโอเคช่างมันเถอะ มา อาวุธฤดูหนาวอันเข้มแข็งหนักแน่นแม่นยำ โดนครั้งเดียวก็ไม่เคลื่อนไหวอีกเลย อ๋อผมเคยเห็นอยู่ว่ามันวิ่งไปชนแล้วมันจะหยุด ไม่รับบาดเจ็บจากคลื่นโจมตี ไหนดูสิอ๋อไม่ลด damage ไม่หยุด ไม่ slow ไม่ knockback ไม่โดนคลื่นไม่โดน warp ก็ดีอยู่ โอเคครับอัพไปเลยแล้วกันนะ30 30พออยู่น่าจะพอแหละ30 30 30อ่ะ28 29 30โอเคครับเดี๋ยวไปดูหน้าตามันดีกว่าเนาะ